คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOMORROW อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกมเกมอาจจะเป็นเกมแบบที่เรารักกันนะทุกคน <laughs> ก็มาลุ้นตัวคูณนะครับเช่นเคยนะเกม Super X อยู่ในค่าย พี พี นั่นเองนะครับทุกคนโอเคมันก็ตั้ง bet สิบสองไว้อยู่แล้วนะก็เอาเป็นว่าไป bet สิบสองก่อนเลยละกันนะทุนวันนี้มาห้าร้อยเองนะครับช่วงนี้ผมก็เล่นเป็นแนวทางให้ดูสำหรับคนทุนน้อยละกันนะทุกคนบางคนอาจจะมีแค่ร้อยสองร้อยหรือสามร้อยอย่างนี้เนาะครึ่งพันอย่างเงี้ยนะทุกคน มาลองเล่นให้ดูกันบ้างนะครับปรับเปลี่ยนกันไปเนาะเดี๋ยวสำหรับใครที่ขอเกมผมมานะว่าเกมไหนค่ายไหนผมก็พอจะเห็นแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวจะเล่นให้นะมีคนขอค่าย ซี คิว เก้า มาโอ้โห ซี คิว เก้า นี่ผมเองไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับทุกคนแต่เดี๋ยวจัดให้ไม่เป็นไรครับได้เสียก็ตามนั้นครับทุกคน <laughs> อาจจะเป็นแนวทางให้ได้นะโอ้โหแป๊บเดียวนะครับทุกคนล่วงแล้วจะสองร้อยแล้วนะครับเนี่ย bet สิบสองต้องลุ้น scatter ทุกคนเกมนี้หรือไม่ก็ feature คูณอ่าสามแถวนะแล้วก็ได้คูณเยอะๆอย่างเงี้ยก็รอดนะครับทุกคนเกมนี้แล้วเมื่อไหร่เราจะได้คูณพันนะก่อนที่จะเอาคูณพันเอาเอาง่ายๆเลยครับทุกคนคูณร้อยยังยากเลยนะครับ <laughs> แต่ก็ได้ถอนบ่อยนะสำหรับเกมนี้ scatter มาหรือเปล่าตรวบเขาให้โอ้มันไม่ได้ล็อกเลยเอาล็อกครับทุกคนมาดิทุกคน bet สิบสอง scatter เข้านะครับเหลือสองร้อยกว่าแล้วนะมาลุ้นกันนะครับห้าฟรีห้า free game นะมาดูกันนะครับว่ารอบนี้เราจะรอดหรือเปล่านะมีสองอย่างครับไม่รอดก็ร่วงนั่นเองนะครับทุกคนก็รอบนี้คูณสูงสุดก็ไปที่สิบสองเองนะครับจัดไปดูกันว่าจะคูณได้มากเท่าไหร่นะครับสำหรับรอบนี้ผมเองเคยได้คูณเกือบร้อยไปนะสำหรับเกมนี้ผมก็เลยอยากจะคิดว่ามันมีช่องพันด้วยแต่ไม่รู้ว่า หนึ่งพัน ช่องคูณ หนึ่งพัน นี่มันจะได้หรือเปล่านะทุกคนมันสุดจริงๆนะถ้าช่องพันนะทุกคนโอเครอบนี้ยี่สิบเจ็ดครับอันนี้ผมพูดช่องเดียวนะครับทุกคนแถวเดียวนะ มองดูแล้วน่าจะได้แค่มากสุด ยี่สิบเจ็ด หรือเปล่านะครับ แบบนี้ โอเค จัดมาอีก หนึ่งร้อยแปด ครับ เป็น เจ็ดร้อยหกสิบแปด แล้วตอนนี้ เอารอบสุดท้าย โอ้โห คูณ สิบสอง อีกแล้ว น่าจะ โอ้โห ไม่แตกนะทุกคน ไม่แตกหนักนะครับ คือคูณร้อยก็ยังไม่ได้เลย <laughs> จะไปหวังคูณพัน สงสัยต้องเล่นทั้งชีวิตแล้วครับเนี่ย <laughs> โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ เก้าร้อย เท่าไหร่เอ่ย เก้าร้อยสี่สิบแปด นะ สำหรับ ห้า การหมุนฟรีนะ ตอนนี้เป็น พันสองร้อย แล้วครับทุกคน จัดต่อครับ เบ็ด สิบสอง เหมือนเดิมนะ อาจจะเพิ่มเบ็ดวัดดูอีกทีนึงนะครับทุกคน ตอนนี้กำไรเรามีแล้วนะ สามารถเอามาวัดได้นะครับทุกคน บางทีเราพอเราได้กำไรขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะทุกคน สำหรับการเพิ่มเบ็ดหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบว่าเฮ้ย เราได้กำไรมาอยู่แล้ว เราลองเพิ่มเบ็ดแล้ววัดไปดู วัดไปเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน ก็ตอนนี้ล่วงมายังไม่ได้เพิ่ม โอเค ดอกนี้ สิบเจ็ด ครับ เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วทุกคน เอายังไงครับเนี่ย อืม เพิ่ม bet เลยดีกว่าไหมครับทุกคน หรือว่าเราจะไปต่อ bet สิบสอง ดีนะ ถ้าเลิก หนึ่งพันหนึ่งร้อย เราก็ได้กำไรไปอยู่ที่ หกร้อย เนาะ โอเค เราไม่เป็นไรครับ หกร้อย เดี๋ยวเราเอากำไรเนี้ยมาวัดกันอีกทีหนึ่งนะ ทุกคนตามหาคูณพันนะ คูณร้อยก็ได้ครับตอนนี้ อาจจะเดี๋ยวเพิ่ม bet ไปหน่อยแล้วกันนะทุกคน โอเค อืม bet สิบหกแล้วกันไป จัดไปครับทุกคน กำลังดีนะ โอเค feature เข้า โอ้โห แถวเดียว feature คูณนะครับ อุ้ย คูณห้าสิบเอ็ดครับดอกนี้ โอ้โห อย่างแม่น เอาแล้วไง น่าจะพอเลยนะครับ ดอกนี้ แปดร้อยสิบหก ครับทุกคน พันเก้าร้อย แล้วนะ โอ้โห เอายังไงดีเนี่ย เออ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองวัดดูอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าไม่ขึ้นจริงๆเราพอดีกว่าครับทุกคน ก็กำไรแล้วนะ กำไรเป็นพันเลยอะ รัวแล้วครับตอนนี้ มาดิ อุ้ย feature เข้าสักคูณ feature คูณนะ สามแถวครับทุกคน ลุ้นต่อ โอ้โห ได้แค่คูณสิบ สงสัยจะไม่แตกหนักเท่าไหร่นะครับ สำหรับรอบนี้มันน่าจะเป็นที่ดวง แต่ก็ยังได้ถอนนะครับ ทุกคนยังรอดนะ เอาเป็นว่าจบอันนี้เท่าไหร่เอ่ย สองร้อยสี่สิบ ก็เป็น สองพัน แล้วครับทุกคน พอดีกว่าครับ เท่านี้ดีกว่า เดี๋ยวมันจะลดไปมากกว่านี้นะ เดี๋ยวค่อยมาตามหาคูณพันหรือคูณร้อยในคราวหน้าแล้วกันนะทุกคน ยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง TOMORROW ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน แล้วก็ติดตามผลงานกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน หนึ่งติดตามหนึ่งกำลังใจสำหรับ TOMORROW นะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บายครับผม